วันนี้ทีมข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเรา มีร้านขายของสดในมหาชัยที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือนมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เพราะร้านนี้เขายืนหนึ่งในเรื่องของความสะอาด สะอาดจนถึงขั้นเข้าไปในร้าน ไม่มีแม้แต่กลิ่นไม่พึงประสงค์ใดๆมารบกวน พูดกันมาขนาดนี้แล้ว เราไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือร้านมานะมีทเฟสมาร์ทโดยมีหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะ คุณหยกวิทิตมานะเกษตรทานวัย 38 ปีเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งร้านมานะมีทเป็นร้านตึกสีส้มสวยเด่น พิกัดตั้งอยู่ริมถนนนิคมรถไฟ ก่อนถึงห้างแลนด์มาร์คมหาชัย เมื่อถามถึงที่มาของชื่อร้านมานะมีทว่ามาจากอะไร ก็ได้คำตอบว่ามาจากนามสกุลของคุณหยกนั่นเองค่ะ คือคำว่ามานะ จึงนำมาเป็นชื่อร้านว่ามานะ ส่วนมีทก็คือเนื้อสัตว์ เมื่อนำคำมาผสมกันจึงมาเป็นชื่อร้านว่ามานะมีทสำหรับร้านมานะมีทเฟสมาร์ทคุณหยก ตั้งใจทำ ตั้งใจคิด และพิถีพิถันในการสร้างขึ้นมา รวมไปถึงสินค้าที่นำมาวางขายภายในร้าน ก็ต้องไปคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาขายให้กับลูกค้า เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ในร้านมานะมีทเขามีอะไรขายกันบ้าง ซึ่งคุณหยกขอแนะนำส่วนที่เป็นไฮไลท์ของร้านกันเลย นั่นก็คือลายหมูกระทะตักเอง กิโลกรัมละ 149 บาท จะตักอะไรก็ได้ แถมฟรีน้ำซุปสูตรพิเศษของทางร้าน และตะเกียบ แต่ถ้าหากซื้อชุดหมูกระทะ 2 กิโล แถมกันไปเลยชุดผักฟรี 1 ชุด ส่วนลายหมูกระทะนั้น มีวัตถุดิบของสดให้เลือกหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น หมูนุ่ม หมูพริกไทยดำ สามชั้นหมักงา ตับสไลด์ หมูเด้ง ไส้กรอกชีส เนื้อไก่ แฮม โบโลน่า หนวดหมึก ปูอัด ฟองเต้าหู้ซีฟู้ด คริสตัลไข่ปลา และนี่ก็คือบางส่วนเท่านั้น เพราะยังมีวัตถุดิบของสดในลายหมูกระทะให้เลือกอีกมากมาย นอกจากนั้นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของร้านมานะมีทนั่นก็คือ เนื้อนำเข้าจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทามาจิวากิวสไลด์ อันนี้ถือว่าเด็ด เพราะความพิเศษคือเนื้อจะนุ่มละลายในปาก เนื้อพื้นท้องวากิวสไลด์ เนื้อพื้นท้องอเมริกาสไลด์ เนื้อพื้นท้องออสเตรเลียสไลด์ และเนื้ออีกหลากหลายชนิดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อ เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาดค่ะ หรือถ้าใครไม่ทานเนื้อวัว มานะมีทก็มีเนื้อหมูสไลด์ให้เลือกทาน เช่น สันคอสไลด์ สามชั้นลอกหนัง สามชั้นติดหนัง สันนอกสไลด์ ไก่สด หมูสด ผักสด อาหารทะเล อาหารแปรรูป กิมจิโฮมเมดสูตรเกาหลีใต้แท้ๆ เครื่องปรุงต่างๆ และน้ำจิ้มชาบูหมูกระทะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสายชาบูหมูกระทะ ลองมาที่มานะมีทค่ะ รับรองท่านจะได้วัตถุดิบแบบครบจบในที่เดียว แถมได้ของสดสะอาดปลอดภัย และที่สำคัญราคาย่อมเยาอีกด้วย เพียงแค่ท่านเปิดกระทะเปิดหม้อ โดยไม่ต้องเตรียมหั่นวัตถุดิบใด ๆ ให้ยุ่งยาก คีบย่างคีบจุ่มได้ทันทีไม่ต้องเสียเวลา
3, 2, 1.
โดยร้านมานะมีทเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุด แม้แต่เทศกาลปีใหม่สงกรานต์ก็ไม่หยุดบริการความอร่อยให้ลูกค้า เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ส่วนที่เป็นไฮไลท์หมูกระทะตักเอง วันจันทร์ถึงศุกร์เปิดให้บริการเวลา 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม ส่วนวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเวลา 5 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม และที่ร้านมานะมีทเขามีบริการสั่ง Delivery ผ่านแอป Line Man หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 099 038 8182 และท้ายสุดนี้ค่ะ คุณหยกเขาฝากมาบอกว่า ในอนาคตเร็วๆนี้จะเปิดขายแฟรนไชส์ร้านมานะมีทเฟสมาร์ทซึ่งถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ